สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม หกสิบแปด ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมหลายท่าน สอบถามมาครับผมบ่ว่าจะเป็นเลขของสออุบลครับพี่น้องเนาะเลขเด่นบนของเพิ่นครับผม ครับแล้วก็แจ้งข่าวเลขของพี่ประกายเด้อครับผมพี่ประกายครับ ก็มาเชียร์กับพี่ประกายจะ มีอัดคลิปกันมื้อแลงนะครับผมครับถ้า ลงท่านก็คือสิลงมื้อแลงแล้วก็บอนสันก็ตอนเช้ามื้ออื่นครับพี่น้องเนาะเช้าวันที่สิบห้า แล้วก็มื้อนี้ก็มีนัดกับพ่อภูทอกพร้อมครับพี่น้องพ่อฝันแม่นภูทอกนำครับผมครับจังใดกลับมารับชมรับฟังกันครับพี่น้องเนาะเป็น แนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้องก็ติดไว้ครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์หรือว่าอูน้ำชัยครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับพี่น้องที่ที่ติดตามแนวทาง อ่าขามโค้งครับผมหรือว่า ตำเล่าวกับที่น้ำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับทุกช่องทางมีทาง YouTube เท่านั้นเด้อครับพี่น้องทาง YouTube เท่านั้นติดตามทาง YouTube เท่านั้นเด้อครับผม ครับเพราะมีเพจครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาคลิปนี้ครับผมกับมีแนวทางตัวเลขของ พ่อสออุบลเด้อครับผมเลขเด่น ที่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าหลายท่านรอคอยครับพี่น้องเนาะเด่นบนต้องมาแต่ว่าที่เกามาเชียร์ได้เบิง ได้ ซ่อมหรือว่าเห็นกับตาก็คือมักจะกอดข้อกันมาเด้อครับผม พิษตำงวดว่างหันบ่ได้กอดข้อกันครับผมเพราะว่าหนึ่งเป็นเลขเบิ้ลครับพี่น้องเนาะต้องเข้าใจจุดนี้นํครับเพิ่นเขาที่แปดเด้อครับผมเพิ่นให้ แปดศูนย์หนึ่งสองครับผมแปดศูนย์หนึ่งสองเข้าที่แปดครับผม ครับเพิ่นว่าเป็นเลขบนแต่ว่าที่ผ่านๆมานี่ มีกอดข้อกันลงลางกับมีครับผมอยู่ในซีตัวนี้ครับพี่น้องซี่หลายท่านก็ อ่า อยากเห็นคือเก่าครับพี่น้องเนาะเลขของพ่อสออุบลครับ เอาในคลิปนี้เด้อครับผมพอดีเก่ามาเชียร์กันน้ำเชียร์กับบ่ได้ไปงาน ปูเด้อครับผมครับบ่ได้ไปงานปูครับพี่น้องเนาะแต่ว่าก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแล้วก็อนุโมทนาบุญกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ อ่า มา ซอยปูครับผมซอยงานปูครับเก่ามาเชียร์ก็ จะเอาเงินจำนวนนี้ครับพี่น้องเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมที่ได้ร่วมกันทำบุญนี้ครับผมโอนหรือว่าส่งไปให้ พี่สาวปูด้วยครับผม หรือว่า ผู้ที่เพิ่นเป็นคนจัดงานล่ะครับผมเป็นเจ้าภาพจัดงานแล้วก็เก่ามาเชียร์ก็ได้รับ อ่าข้อมูลนำเด้อครับผมเพราะว่า อ่าพอ เอฟ ซี เพิ่นอยู่บ่ไกลจากเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผมเพิ่นเป็นหลานปู่ครับพี่น้องเมื่อวานก็คุยกันอยู่ครับมื้อเช้านี้ก็โทรหาพ่อแต่ว่าเพิ่นอาจสิยากอยู่เลยบ่ได้รับสายครับพี่น้องเนาะครับเพิ่นส่งอ่า บรรยากาศในงานครับผมพอดีเพิ่นก็อยู่แถวๆนี่แหละครับผมเพิ่นก็บ่ได้ไปคือกันเพิ่นก็ยากครับ เพิ่นก็ให้หลานอยู่ทางพุ่น อ่าถ่ายรูปบรรยากาศงาน ของพระอาจารย์คง มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ อ่าเบิ่งไปนำกันครับผมกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็ อ่ามีถึงอายุวันเดือนปีเกิดปู่แล้วครับผมเอาไปให้พี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านก็เห็น สอบถามมาครับผมเนาะครับผมก็เลยจะ ถ่ายให้เบิ่งนำครับผมสำหรับ อายุปู่ครับผมวันเดือนปีเกิดครับผม นี่ก็เป็นมาแจ้งข่าวแล้วก็มีภาพให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำเด้อครับผมในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อสออุบล ก็มาเชียร์ก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับผมครับท้ายคลิปจะมีภาพบรรยากาศงานปู่มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ อ่าเบิ่งครับผมได้อนุโมทนาบุญสาธุบุญครับผม กับปู่พระอาจารย์คงโคราชเด้อครับพี่น้องเพิ่นก็ได้ มรณภาพไปเมื่อวันที่สิบสามครับพี่น้องเนาะครับผม เอา คลิปนี้ไปเบิ่งตัวเลขกับพ่อสออุบลกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมเลขสออุบลเด่นบนเด้อครับพี่น้องงวดว่างหัน แปดศูนย์หนึ่งสองครับผมพอดีว่า ออกเบิ่น สามแปดแปดครับพี่น้องเนาะเป็นเขาที่แปดเด้อครับผม ครับ เสียว่าถ้าบ่เบิ่นครับพี่น้องเนาะก็คงจะกอดจีวินกันอยู่ในนี่แหละครับผม ครับ เลขของพ่อสออุบลครับ งวด ที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะ เด่นแปดศูนย์สอง งวดนี้เพิ่น ส่งมาให้ครับผมส่งมาให้ตะโดนแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ ได้เด่น สี่หกเจ็ดแปดได้ครับผมสี่หกเจ็ดแปด สี่หกเจ็ดแปดนี่เพิ่นขีดเส้นใต้หรือว่าเพิ่นเน้นให้เก่ามาเชียร์คือหกกับเจ็ดครับผมหกกับเจ็ด ครับส่วน สามคู่นี่เก่ามาเชียร์ ประกบให้พี่น้องซี่เอาได้ครับผมครับ ประกบเอาครับพี่น้องเนาะ ครับเพราะว่าก็ส่วนตัวก็ชอบอยู่ครับผมเพราะว่าจะเป็น แปดหกแปดเจ็ดนี่ครับผม หรือว่าหกแปดเจ็ดแปดครับกลับด้วยครับพี่น้องเนาะแต่หกเจ็ดนำครับ นี่ครับผม เลขบน พ่อสออุบลเด้อครับผมครับพิจารณาเบิ้งครับพี่น้อง งวดนี้สี่หกเจ็ดแปดต้องมีให้เห็นในบนครับ ไม่หนึ่งตัวก็สองตัวครับพี่น้องเนาะถ้าไม่เบิ้ลไม่หาม ลางก็เป็นผลพลอยได้ไปครับผมเพราะว่าเคยกอดข้อกัน ลงลางพี่น้องครับซี่ อ่าหรือว่าเซียนเพิ่นเห็นเลขตัวนี้เพิ่นกับอ๋อเลยครับผมเพราะว่าเพิ่นก็ รู้จักดีว่าครับสูตรนี้ก็เดินดีมากครับพี่น้องเนาะ ครับผม นี่ครับผมสี่หกเจ็ดแปดเด่นหกกับเจ็ดเน้นบนเด้อครับผมเน้นบน ครับก็มาเชียร์ก็เลยประกบให้ หกแปดเจ็ดแปดหรือว่าหกเจ็ดกอดข้อกันครับผม นี่แหละครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อครับผมแคปหน้าจอไว้ครับ เอาครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี่เด้อครับผม
ค่ะ
งานของ พระอาจารย์คงโคราชของพี่น้อง เอฟ ซี เลือกของเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์เนี่ยครับผม
ค่ะ
ครับ
อ่าพอดีหลานปู่เพิ่นส่งภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
เอาเท่าปู่ชาตะยี่สิบ
อ่า ยี่สิบพย
ก็คือ
สองห้าศูนย์ห้าเกิด
เกิดวันที่ยี่สิบ
แมน สองห้าศูนย์ห้า
อืม ค่ะ
ครับ
เอา
รวมหกสิบหกสิบสองครับผมหกสิบสอง
แต่ว่าหลานปู่อยู่อยู่ใกล้ๆเฮานี่เดะ
แมนแมน
ค่ะ เพิ่นว่าบ่ต้องไปดอกน้ำเชียส่งแต่อ่าปัจจัยแล้วก็กินทานหาปู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมก็เลยคุยกันก็เลยว่าบ่ได้ไปค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ว่ามันเทิงฝนตกพร้อม
แมน
ค่ะ ฝนตกฝนลงพร้อมบ่เป็นหยังเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอาได้ก็ต้องขอ อนุโมทนาบุญ กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ค่ะ กับน้ำเชียเก่ามาเชียเนาะ
รวม แมน ครับผม
แต่ว่าว่าหันน้ำเชียเห็นพศเกิดปู่ศูนย์ห้าเด้เฒ่า
สองห้าศูนย์ห้า
นั่นแหล้วค่ะ
<laughs> ครับ สองห้าศูนย์ห้าครับผมครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เป็นส่งมาให้ได้อครับผม
ค่ะ
ครับงานสวด ปูครับผม
พี่น้องปู่ก็ดีดีค่ะเพิ่นก็ อ่าขอบคุณ
ครับ
อ่า เอฟ ซี มานำเนาะขอบคุณน้ำเชียเก่ามาเชียพร้อมค่ะ
ครับผม
อ่าปัจจัยที่น้ำเชียจะส่งไปให้ปู่ในมื้อนี้ก็เป็นจำนวนเงินประมาณ หมื่นสามพัน เนาะ
แม่นครับผมหมื่นสามพัน
ค่ะ
ครับณเวลานี้ได้อครับผม
ค่ะหมื่นสามพัน
ครับ
ค่ะ ร่วมกับน้ำเชียกับ เอฟ ซี พร้อมกับเก่ามาเชียเนาะ
ครับผม
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม หลานเพิ่นส่งมาให้เพิ่นก็ คุยกันว่า หลานที่อยู่กับใกล้ๆน้ำเสียนี่ก็บ่ได้ไปเพิ่นว่าบ่ต้องไปดอกลูกเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่น ครับ เพิ่นก็ยากคือกันครับผม
ค่ะ
นี่ก็คือยังพี่น้อง เอฟ ซี เห็นล่ะครับผมครับก็ยากคือกันครับพี่น้องเนาะก็บ่ได้ไปคือกันก็เลย
ค่ะ
เอาภาพบรรยากาศแล้วก็ รวบรวมเงินที่พี่น้อง เอฟ ซี กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์รวมทำบุญมาเนี่ยครับผม
ค่ะ ค่ะ
ส่งไปให้ครับน่าจะเป็นพี่สาวเพิ่นเนาะผู้เป็นจัดงานนะครับผม
แม่น จะเอาเข้าบัญชีของพี่สาวปู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ พอพอพูดเป็นหลานปู่นี่ก็อายุหลายแล้ว
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็ บ่ไปก็ได้ลูกพ่อก็ยังบ่ไป ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นไป มื้อใดบุ น่าจะหกหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงนะเดินทางเพราะว่าเฮ็ดถนนพร้อม
อืม อืมลำบากฝนตกค่ะ
ครับผม ครับ
บ่เป็นหยังเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ขอให้รู้ข่าว แล้วก็เฮาก็ช่วยปู่เนาะ
แม่น ครับผม
ค่ะ
เอาเนี่ยแหละครับพี่น้องเนาะเอา ภาพบรรยากาศ มาให้พี่น้องจี้ได้เบิ่งเด้อครับผมงาน
แม่น ญาติพี่น้องเพิ่นก็ว่าบ่ไปก็ได้นี่เพิ่นส่งภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่แหละครับ
ขอให้ปู่แบบ
ถึงสู่นิพพานเด้อครับผม
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องครับผมพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขเด็ดๆดังๆมา ฝากพี่น้องซี่สู้พี่น้องซี่เช่นเคยครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ